วันนี้นะครับผมมีแอปพลิเคชันหาเงินฟรีนะครับมาใหม่ล่าสุดนะครับ ซึ่งในคลิปนี้ก็จะมาสอนสร้างรายได้ เกี่ยวกับการดาวน์โหลดแอป เกี่ยวกับการสมัครสมาชิก แล้วก็เมนูต่างๆ ภายในแอปพลิเคชัน แล้วก็มาดูกันว่ามีการถอนเงินเข้าบัญชีของ True Money Wallet และการถอนเงินเข้าบัญชีของธนาคารหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวเราไปรับชมในส่วนคลิปนี้กันเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนเลยเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับ ในคลิปนี้นะครับเราจะมาหาเงินออนไลน์กันทุกคนเนาะ ใครที่สนใจในการหาเงินออนไลน์ห้ามพลาดวิดีโอนี้นะครับ เพราะว่าเรามีแอปใหม่ที่จะมาแนะนำให้กับเพื่อนๆนะครับ เป็นแอปเกี่ยวกับการเล่นเกมนะ เป็นเกมฟาร์มเนาะ เป็นแอปใหม่ที่ผมไม่เคยเล่นมาก่อนนะ ซึ่งวันนี้เราจะมาแกะไปพร้อมๆกันนะครับ มาดูกันว่าเป็นแอปอะไร มีวิธีการทำเงินอย่างไร ยากหรือเปล่า ง่ายหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปนี้กันนะครับสำหรับแอปพลิเคชันนี้นะครับ มีชื่อว่าแอป Rich Farm นะครับ จากค่ายของ คิว ไอ อาร์ อี นะครับ ก็ตอนนี้นะครับทางแอปนะมียอดดาวน์โหลดอยู่ที่ หนึ่งแสน ดาวน์โหลดนะครับ อายุ สาม ปีขึ้นไป ถึงจะสามารถสร้างรายได้แล้วก็แอปนี้เล่นแอปนี้นั่นเองนะครับ พื้นที่ที่เราต้องติดตั้งนะครับ ต้องเตรียมไว้ประมาณ สามสิบแปด เมกะไบต์นะครับตรงนี้นะ แล้วก็รีวิวได้อยู่ที่ สี่จุดห้า ดาวนะครับ ได้รีวิวอยู่ที่ เก้าร้อยยี่สิบสอง รีวิวด้วยกันตรงนี้นะครับ นี่คือ interface เนาะ ก็สวยงามทุกคนเนาะในส่วนของ interface ของเขานะครับ ก็มีการปลูกฟาร์มพวกนี้นั่นเองทุกคนเนาะ อ่าแบบนี้นะครับ แล้วก็ให้ปุ๋ยเนาะ ซึ่งผมก็คิดว่าน่าจะสามารถที่จะทำเงินได้ในส่วนของแอปพลิเคชันนี้นะครับ แต่ก็เราก็ต้องไปลุ้นดูในส่วนของการดาวน์โหลดให้เสร็จสิ้นเนาะ จากการรีวิวนะครับก็ดูแล้วนะครับรีวิวไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะในส่วนของรีวิวล่าสุดนะ แต่ถ้าหากว่าโดยรวมนะครับก็ถือว่ายังดีอยู่นะครับได้อยู่ที่ สี่จุดห้า ดาวนะครับ จากขออนุญาตนะครับทั้ง สาม ท่านเลยนะครับ จากคุณทารินบอกว่าเกมบั๊กบ่อยมากดูโฆษณาจนจบแล้วไม่ได้รับเงินต้องดูหลายๆรอบถึงจะได้เงินนะครับ จากคุณ เอ็ม เค เอ็ม เค บอกว่าหลอกเล่นจนถึงระดับที่ สิบ ต้องถอนได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ยังอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่เลยไม่น่าเสียเวลาเลยนะ จากคุณ เอ็ม เอ พงษ์นะบอกว่าได้เงินยากและไม่มีปุ่มให้ใส่เบอร์ True Money Wallet แล้วจะถอนเงินอย่างไรอ่ะอันนี้เขาว่าเขาตอนที่เขาถอนเงินเขาไม่มีปุ่มนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ปัญหาเหล่านี้นะครับผมน่าจะยังมีหรือเปล่าหรือทางแอปพลิเคชันเขาแก้ไขแล้วนั่นเองนะครับผมนะก็เดี๋ยวเราไปทำการติดตั้งเลยนะครับ กดคำว่าติดตั้งแอปตรงนี้เลยนะครับผมนะ แล้วก็รอสักครู่หนึ่งระหว่างที่แอปกำลังดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็ติดตั้งแอปอยู่นี่ทุกคนเนาะ ตอนนี้ก็คือกระบวนการของการตรวจสอบความปลอดภัยนะครับว่า มีความเสี่ยงหรือเปล่าตรงนี้นะ ปรากฏว่าแอปนี้นะครับผ่านการทดสอบความปลอดภัยไม่พบความเสี่ยงนะครับ ก็ให้เราทำการเปิดแอปเลยนะครับ Rich Farm อ่ามาถึงหน้านี้แล้วเขาให้เราทำการเข้าสู่ระบบนะครับอ่าเราก็ต้องทำการเข้าสู่ระบบด้วยกดคำว่าเข้าสู่ระบบนะฮะซึ่งการเข้าสู่ระบบของแอปพลิเคชันนี้มีอยู่ด้วยกันสองช่องทาง ช่องทางแรกคือ Facebook นะครับ ช่องทางที่สองก็คือ Gmail นะครับ เราเลือกช่องทางที่เราสะดวกที่สุดได้เลยนะครับ แล้วก็เมื่อเราเข้าสู่ระบบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ก็จะเริ่มทำงานนะครับ แล้วก็ให้เรากดตรงนี้นะครับ และก็เลือกผักกาดขาวนะครับ แล้วก็ผักต้องใช้เวลากว่าจะสุก คลิกเร่งความเร็วแล้วลองเลยนะครับ ก็คลิกเลยเนาะ อ่าโอเค ผักสุกแล้วไปเก็บกันเถอะนะครับ เมื่อเราเก็บผักแล้วนะเราก็ทำระบบในส่วนของคำสั่งซื้อที่หนึ่งสำเร็จนะ ได้รับเงินอยู่ที่ หก บาทนะครับ เป็น หก บาทในเกมนะ ก็กดยินดีรับนะครับ ทีนี้นะครับผมนะก็เราก็ทำการปลูกผักที่เหลือนับของภารกิจคำสั่งที่สองต่อนะ ภารกิจคำสั่งที่สอง ทางระบบให้เรานั้นทำการปลูกผักกาดขาว สาม ครั้ง แล้วก็ปลูกในส่วนของอันนี้ผมไม่แน่ใจมันคืออะไรเนาะก็เราเรามาดูกันเนาะอ่าเป็นข้าวสาลีนะครับอยู่ที่ สาม ครั้งเช่นเดียวกันนะครับอ่าเดี๋ยวเราจะปลูกนะ แต่ว่าถ้าเรานั้นนะครับมีพื้นที่ไม่พอเนาะเราสามารถที่จะไปเพิ่มพื้นที่ได้โดยการกดที่ตรงนี้นั่นเองนะครับ ที่จอกนะ แล้วก็เขาได้เขียนว่าปลูกเดี๋ยวนี้ด้วยการใช้เหรียญอยู่ที่ เก้าร้อย เหรียญนะครับ ซึ่งผมก็ยังไม่มีนะ ฉะนั้นก็เราไปหาเหรียญจากการที่เราดูวิดีโอตรงนี้ห้าครั้งน่าจะได้อยู่ที่ ห้าพัน หกพัน คะแนนด้วยกันนะครับ เราก็กดคำว่ายอมรับแล้วก็ดูวิดีโอให้จบนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปดูเดี๋ยวเราไปทำการใส่รหัสเชิญกันก่อนนะครับสำหรับการใส่รหัสเชิญให้เราไปที่ หนึ่งพัน บาทต่อคนกดเข้าไปนะครับ แล้วก็มาที่คำว่า กรอก ไอ ดี คำเชิญนะครับ แล้วก็ให้เรานะครับพิมพ์ใส่รหัสเชิญได้เลยนะครับ เรามีรหัสเชิญอยู่แล้วก็ใส่ได้เลย ถ้าเรามีของเพื่อนให้เราใส่ของเพื่อน แต่ถ้าเราไม่มีของเพื่อนไม่มีของใคร ไม่รู้จะไปหาที่ไหน ใส่รหัสเชิญนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆเนาะ ก็จากนั้นก็กดคำว่าส่งไปนะครับ เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราก็มีรหัสเชิญแล้ว เราก็ไปเก็บผักนะ จากการที่เราปลูกเมื่อกี้นะครับ และก็ตอนนี้มีเหรียญอยู่ที่ สี่สิบ เหรียญแล้ว เราจะไปปลูกผักข้าวสาลีต่อนะ ไม่ใช่ผักดีเป็นข้าวสาลีนะ กดคลิกตรงนี้เลยนะครับ เราก็รอหนึ่งนาทีเหมือนเดิมเลยนะครับ ระหว่างที่รอจะพาทุกคนนะครับ ไปทำการขยายฟาร์มกันเลยเนาะ ก็ไปหาเหรียญกดที่เครื่องหมายบวกสีเขียวนะครับ จากนั้นก็กดยอมรับนะครับ แล้วก็จะมีวิดีโอนะครับเด้งเข้ามาเนาะ เราก็ดูวิดีโอตรงนี้ให้จบนะครับ เราก็จะได้รับเหรียญนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ ก็ได้รับเหรียญมาอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย เหรียญนะครับ ก็กดคำว่ายินดีรับนะครับ จากนั้นก็นะครับเราก็มาซื้อเลยนะครับ กดเข้าไปเลย แล้วก็กดปลดล็อกเดี๋ยวนี้ จะได้รับเงินสีเขียวอีกนะ สูงสุดอยู่ที่ สิบ บาทด้วยกันนะครับ กดคำว่าปลดล็อกเดี๋ยวนี้นะครับ และเราได้รับมาอยู่ที่ สี่ บาทด้วยกันจากการที่เขาสุ่มนะ สูงสุดอยู่ที่ สิบ บาทนะครับ จากนั้นก็ไปซื้อต่อนะ ซึ่งราคาต่อไปนะครับไม่ใช่ เก้าร้อย เหรียญแล้วนะครับ จะเป็นราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย เหรียญแล้ว ฉะนั้นก็เราไปรับเหรียญเพิ่มได้ก็ต่อเมื่อผ่านไป สอง นาทีด้วยกันเนาะ เดี๋ยวเรามากดรับเหรียญต่อนะครับ ทีนี้เราก็กดรางวัลตรงนี้นะ รับรางวัลไปนะครับ อ่ะ ก็ทำภารกิจที่สองสำเร็จแล้ว ตอนนี้ก็อยู่ในคำสั่งที่สามต่อนะครับ แล้วก็รับไปอยู่ที่ แปด บาทนะครับผมนะ ภารกิจที่สามก็คือปลูกผักกาดขาว ห้า อัน ข้าวสาลี ห้า อัน แล้วก็เห็ดอีก ห้า อันเนาะ ซึ่งตรงนี้เรามีเห็ดที่มันเป็นภารกิจอยู่กดเข้าไปนะครับ มันเป็นผักกระจัดกระจาย ไม่รู้คนร้ายทิ้งผักเกินพื้นเนาะ ถ้าเราทำภารกิจนี้ เราก็จะได้สูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบ ครั้งในการปลูกเห็ดนะ เราไม่ต้องไปปลูกโดยแบบเมื่อกี้แล้ว เราก็มากดดูวิดีโอแล้วก็เขาจะให้เราเองนะ ก็กดคำว่าทำความสะอาดผักนะครับ แล้วก็รับชมวิดีโอไปหนึ่งวิดีโอนะครับ สรุปว่าผมได้รับอยู่ที่ สิบสาม ครั้งด้วยกันก็เป็นอันว่าทำภารกิจสำเร็จของการปลูกเห็ดอยู่ที่ ห้า ครั้งนะครับ ทีนี้เราก็จะมาปลูกนะในส่วนของข้าวสาร ข้าวสาลีนะครับ อ่า แล้วก็เดี๋ยวเราจะปลูกผักกาดขาวเนาะ เดี๋ยวผมจะไปหาภารกิจนี้ก็คือน่าจะเสร็จแล้วล่ะ อ่า เดี๋ยวผมจะไปรับเหรียญต่อนะครับ แล้วก็มาเจอกันตอนที่เรานั้นไปซื้อที่ดินนั่นเองนะครับผม โอเคทุกคนนะ เดี๋ยวเรามาในส่วนของการปลูกผัก เอ้ยไม่ใช่เก็บผักก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวเรานะจะทำการ อ่า อันนี้คือเป็นภารกิจใหม่เข้ามาทุกคนนะ ไม่ค่ะ คิดว่ามีภารกิจนี้ด้วยเนาะ ฉันไม่ควรขโมยอาหารของคนปกตัดขนของฉันเพื่อเอาไปชดเชยนะครับ ก็อันนี้ภารกิจนี้ได้รับเงินนะ เอาไว้ไปถอนเงินได้ในส่วนของเงินสีเขียวนะครับ ก็มันมีภารกิจนี้เข้ามา แล้วก็ไปตัดขนของแกะนี้ แล้วก็รับชมวิดีโอไปหนึ่งวิดีโอ แล้วก็จะได้รับเงินสูงสุดอยู่ที่ สิบ บาทนะครับ เดี๋ยวเราไปทำภารกิจนี้กันเลยนะครับ โอเคทุกคนนะผมได้รับมาอยู่ที่ หก บาท ตอนนี้ก็มีเงินอยู่ในบัญชีอยู่ที่ ยี่สิบสี่ บาทแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ไปซื้อที่ดินเพิ่มนะครับ ก็กดตรงนี้เลยเนาะ ได้มาอีก สี่ บาทด้วยกัน แล้วก็ได้ที่ดินอีกเนาะ ซึ่งที่ดินถัดมาถ้าเราจะซื้อนะครับ ต้องใช้เหรียญอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญด้วยกันเนาะ เราจะไปหาเหรียญจากตรงนี้นะครับ หรือเราจะไปหาเหรียญอีกจากตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะที่เมนูคำว่า แปดสิบ บาทต่อวัน เดี๋ยวผมจะทำการปลูกผักพลางๆเนาะ แล้วก็เรามาศึกษาเกี่ยวกับการหาเหรียญแล้วก็หาเงินเพิ่มเติมนะครับ มาที่ คำว่าบ้านก่อนเลยดีกว่านะครับ คำว่าบ้านนี้ก็คือเป็นภารกิจของคำสั่งซื้อเนาะ ก็ถ้าเราอยู่ในคำสั่งซื้อที่เยอะๆนะครับ เราก็จะได้รับใน สองเปอร์เซ็นต์ ในการถอนเงินที่เยอะตามไปด้วยเนาะ เปอร์เซ็นต์การถอนเงินของผมตอนนี้นะครับ กดตรงนี้ไปเลยเนาะ จะอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หมายความว่า ยี่สิบแปด บาทของผมก็จะกลายอยู่ที่ ศูนย์จุด หนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ เนาะมาดูสัดส่วนนะครับ ถ้าเราอยู่ในระดับที่ สิบ นะครับ เราจะได้รับการถอนอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตรงนี้เองเนาะระดับที่ สิบห้า ก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ระดับที่ ยี่สิบ ก็ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาดูกันว่าระดับที่ สิบ นั้นเราต้องอยู่ในส่วนของคำสั่งซื้อเท่าไหร่นะครับอ่ามาดูตรงนี้ทุกคนเนาะ คำสั่งซื้อที่ สิบ อ่าอยู่ในที่ สิบ ใน สิบ เอย นี่ทุกคนเนาะสิบนั่นก็คือเราอยู่ในคำสั่งซื้อที่ สี่สิบ นะ ถ้าเราเล่นจนถึงคำสั่งซื้อที่ สี่สิบ เราถึงจะได้ถอนเงินที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับตรงนี้เนาะก็ตามนี้นะครับผมนะ ฉะนั้นก็เราต้องไปทำคำสั่งซื้อตรงนี้นั่นเองนะครับ แต่ผมแนะนำจากประสบการณ์ที่ผมเล่นแอปแนวนี้นะครับ เราไม่ต้องทำถึงอ่าเท่าไหร่อ่ะถึงอ่าสี่สิบ เลยทุกคนนะ เราไม่ต้องทำถึง สี่สิบ นะ เราเล่นแบบนี้ก็พอ อยู่ในระดับที่ ศูนย์จุดห้า ก็พอ ถ้าเรามีเงินจนครบ สิบ บาท เราก็ค่อยถอนแล้วก็ค่อยถอนเงินนะ แล้วก็ไปเล่นแอปอื่นนะ เพราะว่าถ้าเราอยู่ในระดับที่ สี่สิบ นะ อยู่ในระดับที่ สิบ หรือกิจกรรมคำสั่งซื้อที่ สี่สิบ นั้น การถอนเงินหรือการสะสมเงินนั้นมันจะยิ่งน้อยลงเนาะทำให้ทุกคนนั้นบั่นทอนจิตใจความรู้สึกเนาะ ฉะนั้นผมแนะนำให้เราเล่นจนถึง สิบ บาทก็พอแล้ว แล้วก็เราก็ถอนเงินแล้วก็ไปหาแอปอื่นเล่นต่อนะครับผมนะ และก็ผมจะทำภารกิจนี้ให้สำเร็จนะครับ ภารกิจนี้เพิ่งเข้ามาใหม่เนาะ ก็จะได้รับในส่วนของอ่าข้าวสารเนาะเพิ่มอีกหนึ่งอันด้วยกันนะ ก็กดคำว่าทำความสะอาดตรงนี้เลยนะครับ แต่ถ้าเราไม่อยากทำก็กดกากบาทปิดไปได้เลยเนาะ ผมไม่ค่อยทำดีกว่า เดี๋ยวผมจะไปปลูกเองดีกว่าเนาะ อ่า แล้วก็จะใช้เหรียญตรงนี้นะครับ อยู่ที่ อ่า แล้วก็กดรับเลยนะครับ อ่า ได้มาแล้วทุกคนเนาะ แล้วก็ผมก็อยู่ในคำสั่งซื้อที่ สาม แล้วก็ขึ้นไปคำสั่งซื้อที่ สี่ นะ แล้วก็ได้รับเงินอยู่ที่ สิบ บาทด้วยกันเนาะ ต่อไปถ้าเราอยู่ในคำสั่งซื้อที่ ห้า หรือคำสั่งซื้อที่ สี่สำเร็จนะ เราก็จะได้รางวัลอยู่ที่ สิบ บาท ทีนี้เราต้องปลูกในส่วนฟักทองด้วยเนาะ นี่ทุกคนเนาะ แต่อันนี้ผมก็จะทำการกดตรงนี้ไปแล้วก็ กดคลิกทีเดียวนะครับ แต่อันนี้มีรางวัลเงินสดคืออะไร รางวัลนี้คือภารกิจนะครับ ให้เวลาแก่เรา หก วันด้วยกันนะ รับไป หนึ่งร้อย บาททันทีทุกคนนะ นี่ทุกคนได้มา หนึ่งร้อย บาทเนาะ แล้วก็ ต้องสะสมตรงนี้เนาะ แล้วก็ทำภารกิจตรงนี้ให้หมดนะ เราถึงจะได้รับนั่นเองเนาะ แต่ว่าผมคิดว่าภารกิจนี้ไม่ได้จริงนะครับ ตรงนี้เนาะ ก็ไม่ต้องทำก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเร่งความเร็วนะ ตรงนี้ทุกคนนะ เร่งความเร็วหมายถึงว่าเราไม่ต้องรอให้หมดอยู่ที่ สอง นาทีนะ กดตรงนี้ไปแล้วก็กดตรงนี้ไปแล้วก็รับชมวิดีโอไปหนึ่งวิดีโอด้วยกันนะครับ เมื่อเรารับชมวิดีโอไปแล้วจนจบนะ เราก็เก็บผักได้เลยทุกคนนะ โอเคนะครับ ทีนี้ก็ มีในส่วนของฟักทองกระจัดกระจาย เดี๋ยวเราไปทำความสะอาดกันนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยผมก็จะทำการปลูกผักอันนี้ก่อน แล้วก็มีแมลงเข้ามาเกี่ยวข้อง แล้วก็ไปกำจัดนะครับ จะได้เงินรางวัลอยู่ที่ สิบ บาทสูงสุดนะครับ แล้วก็ดูวิดีโอไปหนึ่งวิดีโอนะครับ โอเค ทุกคนนั่นได้รับมาอยู่ที่ห้า หก บาทด้วยกันเนาะ เดี๋ยวผมจะไปทำการทำภารกิจเหล่านี้ให้สำเร็จก่อนนะครับผม โอเคทุกคนนะในส่วนของภารกิจนี้ก็คือสำเร็จแล้วในส่วนของการปลูกผักนะ ทีนี้ก็เหลืออีกภารกิจหนึ่งคือการปลูกเห็ดให้ได้สิบครั้งนะเราก็กดอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ทำภารกิจตรงนี้ให้จบเนาะมีภารกิจแปดสิบบาทต่อวันนะภารกิจเหล่านี้คือส่วนรวมภารกิจของวันนะก็คือรายวันเลยเนาะเราทำการปลูกนะสามบทสามร้อยครั้งต่อวันจะได้อยู่ที่ สองพันสี่ร้อย คะแนนเป็นคะแนนสีเหลืองนะครับแล้วก็เวลาออนไลน์สามสิบนาทีจะได้รับอยู่ที่ สองพันสี่ร้อย คะแนนเช่นเดียวกันแล้วก็ทำการให้ปุ๋ยนะครับก็คือเร่งความเร็วให้สำเร็จเร็วๆก็คือสิบครั้งต่อวันรับไป สองพันสี่ร้อย คะแนนแล้วก็อันนี้คือทำคำสั่งซื้อให้เสร็จนะประมาณห้าคำสั่งซื้อต่อวันรับไปอยู่ที่สี่สิบสี่บาทแล้วก็คลิกดูวิดีโอนะห้าครั้งรับไปสี่บาทนะครับแล้วก็ดาวน์โหลดแล้วก็เล่นรับไปแปดบาทแล้วก็แบ่งปันหรือแชร์เนาะหนึ่งครั้งนะรับไปอยู่ที่สี่บาทเนาะกดตรงนี้ไปเลยเนาะแล้วก็กดแชร์ได้เลยนะครับผมนะก็โอเคประมาณนี้ในส่วนของภารกิจรายวันเนาะส่วนการ แนะนำเพื่อนเนาะก็คือมาตรงนี้นะครับไปเชิญเนาะอันนี้คือเราไปเชิญเพื่อนนะรับไปนะครับคนแรกเนาะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย เขาเขียนไว้เนาะแล้วก็คนที่สอง หนึ่งพันแปดร้อย สองพันสี่ร้อย ด้วยกันเราก็คลิกคำว่าคำเชิญตรงนี้แล้วก็คัดลอกเนื้อหาและส่งไปยังเพื่อนของเรานะครับตรงนี้เนาะแล้วก็มีการเพื่อถอนเงินเนาะอันนี้การถอนเงินนะครับก็สามารถที่ถอนได้วันละหนึ่งครั้งใช้เวลาประมาณหนึ่งนาทีจนถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับเดี๋ยวผมจะไปทำภารกิจของอ่าคำสั่งซื้อของรายวันให้เสร็จสิ้นก่อนนะครับเรามาดูกันว่าผมจะได้อยู่ที่สี่สิบสี่บาทหรือเปล่านั่นเองนะครับผมนะเดี๋ยวเจอกันตอนที่ภารกิจสำเร็จนะครับ โอเคทุกคนนะครับ ทีนี้นะครับวันเราก็ได้ทำในส่วนภารกิจคำสั่งสำเร็จแล้วนะครับทุกคนนะก็เดี๋ยวมาดูตรงนี้นะครับนี่ทุกคนนะก็สำเร็จแล้วห้าครั้งก็รับไปอยู่ที่สี่สิบสี่บาทนี่ทุกคนนะรับไปแล้วนะอยู่ที่สี่สิบสี่บาทนะครับแล้วก็กดคำว่ายินดีรับนะครับนี่ทุกคนเนาะแล้วก็มีภารกิจอื่นๆที่เราต้องทำอีกนะครับตรงนี้นะผมซื้อแปลงเพิ่มแล้วทุกคนนี่ทุกคนเห็นไหมก็สามารถที่จะปลูกผักได้เยอะยิ่งขึ้นนะครับอันนี้ก็มีศัตรูพืชเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับนะก็ถ้าหากว่าเราจะถอนเงินก็มาที่ตรงนี้นะครับ ซึ่ง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นั้นเราต้องสะสมอยู่ที่ สองพัน คะแนนนะครับตรงนี้นะ ถ้าเราสะสมเงินตรงนี้จนถึงหนึ่ง อ่า สองพัน คะแนนหรือ สองพัน บาทในเกมนะครับเราก็สามารถถอนได้อยู่ที่ สิบ บาทตรงนี้นะครับผมนะเพราะว่าการถอนเงินขั้นต่ำอยู่ที่ สิบ บาทนี่ทุกคนเนาะก็ประมาณนี้นะครับก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็ลองไปดาวน์โหลดได้เลยนะครับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่วิดีโอหน้าสวัสดีครับ